ลมหายใจค่ะ
ลมพัด
ลมพัดตึ้งค่ะ
ลมแรง
ลมหนาว
ลมหกหกลมลมหก
หกลมมาไม่ได้
ลมหก
ลมอะไรน้อง
ลม มีอะไรอีกอะ ลมเย็น
ลมเย็นได้ลมร้อนอะ
อ้าว
ลมร้อน
โอ้โห ลม ปลิว
อะไร ลมปลิว
ลมปลิวแบบลมมันปลิวไง เออ
ก็ได้ ลมตดไงล่ะ
ลม ลมไปลมพัดลมลมนอนลม
อะไร เบกกี้
ก็ได้ก็ได้ก็ได้